พี่สายฟ้า อันนี้อะไรอะครับ อันนี้มันคืออะไรอะพี่สายฟ้า ฮะ มันเรียกว่าอะไรอะครับหื
แม่ทำไมแม่ไม่รีวิวอ่ะ
ทำไมแม่ไม่รีวิวอะแม่รอพี่สายฟ้ารีวิวเนี่ยไง พี่สายฟ้ารีวิวให้แม่ดูหน่อย มันคืออะไรครับ หืมมันคืออะไรครับอ้าวยุ
เอาเยอะ
น่าสงสาร
อ่ะพี่สายฟ้าจะแปะตัวไหน
มีเลี้ยวตัว
ไหนที่พี่สายฟ้าแปะแล้วอันไหนอะครับ ไหนให้หมามีดูหน่อยใครแปะ
นี่ชุดอะไรเนี่ยใส่
ใครแปะให้พี่สายฟ้า
เอาระเบิด
พี่สายฟ้าจะเอาระเบิดเหรอ
ระเบิด
มันมีตัวอะไรด้วยเนี่ยพี่สายฟ้าชี้ให้หมามีดูหน่อยสิ
เอา
มันคือตัวอะไรพี่สายฟ้า
บักทอง
ฟักทองเหรอ
แล้ว อันนี้ คือ อะไร
อันคืออะไรอ่ะ
ยายเอาออกมาเดี๋ยวยายจะกิน กินแต่วันเลย
จะแปะอีกไหมครับ
วันลืม
นะ
เลือกพี่สายฟ้าจะแปะตัวไหน
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกไอ้นั่นอาจารย์กุ้งเซี่ยวนี่
เอาอันนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวหมอมีตัดให้นะ
แต่ตรงนี้นะ
พุง
เอาอันนี้แยกออกก่อน
ตรงไหนแยกออก
พุงทำไมมันใหญ่จัง
ฮะ
จะดือโบเลย
นี่
มีแต่ไขมัน
เอาขาดเลยพี่สายฟ้า พี่สายฟ้าเอาคนนี้ไหมที่มีฟักทองเนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
แล้วพี่สายฟ้าจะเอาพระจันทร์เหรอ ฮะ
จัน
พระจันทร์แล้วฟักทองอันนี้เอาไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ เอาอันนี้นะ เอาอันนี้นะ
เอาลูก ยุบเอาลูกยุบ
ไหนเอารูปยุด้วยเหรอ โอเค
เอาลูกแต่ฟ้าผสมกัน
รูปสายฟ้าผสมกันเหรอโอเคได้ได้ได้
ผสมกัน ได้ไหม พี่กำลังพับจรวดอยู่
ไม่ได้ เอาอันนี้พับจรวดไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เสียสิครับ มาแปะตรงนี้เร็ว
ปลาอยู่ปลาอยู่ปลาอยู่
เอาน้ำนี้ทาได้ มา เร็ว ป้าตามมาเร็ว ตรงไหนบอกมา ตรงนี้นะ
มันมีทางออกไหม
หืม เนี่ยติดแล้ว อาจารย์ ยูเอาเปล่า
ยาดูปัจจัย ตรงนี้
แงะแอะแอะแอะ เนี่ยบ้าจะล้างออกแล้วเหรอเพิ่งแปะเอง ไหนมาแม่ดูสิ
ออกแล้ว
ออกแล้ว